สวัสดีค่ะ จะมาแนะนำครีมตัวใหม่ค่ะ ที่ได้สั่งมาจากอินเทอร์เน็ต เป็นครีมของ Eucerin ครีมแก้จุด ด่างดำและฝ้า นี่ค่ะ นี่เลย พี่กุ้งซื้อมา ทุกตัวค่ะ มีเซรั่ม มีครีม กลางวันกลางคืน แล้วก็มีครีมทาไอ้ตรงที่ dark ที่มันเป็นจุดดำๆนี่ค่ะ แก้ฝ้า ยาแก้ฝ้า อ่า แล้วก็มีวิตามินซีด้วยนะคะ แล้วก็มี นี่เลยจ้ะ ครีมกันแดดด้วย แล้วก็สั่งมาก็มี eye remover ด้วยจ้ะ แล้วก็มี ครีม water cleansing water three in one แล้วก็มี cleansing milk ค่ะ ตอนนี้ก็หน้าก็ ยังมีเครื่องสำอางอยู่นะคะ เพราะว่าทามาทั้งวันละวันนี้ เสร็จแล้วก็จะไปล้างหน้า ล้างหน้าเสร็จแล้วก็จะมาทา วันนี้จะเริ่มเป็นวันแรกนะคะ วันนี้เป็นวันที่สิบสี่ ค่ะ วันที่สิบสี่ เดือนตุลานะคะ โอ้ย เปิดอ๋อหมุนเนาะ <laughs> หมุนอ่ะ เดือนตุลานะคะ อ่า เดี๋ยว เสร็จแล้ว เช็ดตาก่อน เดี๋ยวจะใช้เริ่มใช้วันนี้เลยนะคะ จะมาอัปเดต ทุกเดือน ว่าใช้ครีมแล้วเป็นยังไงมั่ง เพราะครีมพวกนี้มันสำหรับคนที่เป็น pigment ที่เกี่ยวกับเรื่องฝ้าค่ะ เรื่องฝ้าเรื่องจุดด่างดำ เราจะมาดูกันมาลองกันว่ามันดีจริงอย่างที่เขาเคลมไหม อย่างที่เขาพูดไหม อย่างที่เรา search เข้าไปใน ในเว็บไซต์ใน คนอื่นเขาพูดอะค่ะ ว่าเขาบอกว่าดีอย่างงู้นดีอย่างนี้ก็เลยจะซื้อมาลองดู นี่ค่ะ โอ้โห ดู นี่ <laughs> นี่ สองข้างอู้ดีเหมือนกันนะเนี่ย อืม เอาตาออกก่อน ไม่ได้ทาตาค่ะ วันนี้ไม่ได้ทาตา แต่ เอาไปก่อน อืม ล้าง ล้างก่อน ค่ะ ล้างตาสองอันเลย ก็ออกดีเหมือนกันนะเนี่ย ดู ลองดู เขาเคลมว่ามันดี เราก็จะลอง เพราะเราเป็นฝ้า เดี๋ยวกลับมาดูใหม่นะคะ ล้าง หน้าก่อน ไอ้ล้างเสร็จแล้วเดี๋ยวกลับมาดูใหม่ว่า หน้าที่ ล้างเสร็จแล้ว ไม่มีอะไรว่า ฝ้ามันจะเยอะขนาดไหน หลังจากเดือนหนึ่ง เราจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งว่าเราใช้ครีมตัวนี้มันดีขึ้นไหมค่ะ ล้างหน้ามาเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ ก็จะลองเช็ดอีกดีว่ามันสะอาดขนาดไหน หมดจดขนาดไหน นี่ก็ยังมีอยู่ แต่ว่าไอ้ที่ยังมีอยู่เพราะว่าคิดว่า อ่ามันกับ ที่ขอบผมมากกว่าค่ะ ไม่ใช่ว่าที่หน้า แต่ที่หน้านี่สะอาดหมดจดแน่ ค่ะ ตอนนี้ก็มาดูกันค่ะ นี่คือหน้าสด นี่หน้าสดของพี่กุ้ง ดู หน้าสดค่ะ เดี๋ยวไปทาครีมกันค่ะทีนี้ ค่ะ ล้างหน้าเสร็จแล้ว นี่คือหน้าสด หน้าสดพี่กุ้ง ดูสิ ฝ้าเต็มหน้าเลย รักษาเท่าไหร่ก็ไม่หาย อ่ะ มาดูกัน อันดับแรกขอทับ ลิปก่อนนะ เราจะทำสามเดือนนะคะ โปรแกรมนี้ เซตนี้สามเดือน หมดแล้วก็ซื้อใหม่ แค่นั้นเอง นี่เลยเซรั่ม เอาเซรั่มก่อนเลย สองสีนี่เลย กดลงไป พี่จะกดลงไปในนี่แหละ จะเห็นไหมเนี่ย สูงไปไหมเนี่ย จะขึ้นมาไหมเนี่ย อ่ะ ขึ้นมาแล้วเนี่ยสีขาวขึ้นมาเยอะกว่าไหลใช่โอ้ยไม่ใช่เยอะไปเหรอคะเนี่ย <laughs> อ่ะ อืมเย็นเย็น เย็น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  ปั๊มหนึ่งนะเนี่ยดูที่ที่มือเลยเงาฟึบเลย โทษทีนะไม่ได้มองกล้อง มองหน้าแล้วทาเข้าไปที่ตา <laughs> อ่ะ เสร็จละ ลูบไปหางคิ้วหน่อยเพราะว่านี่ก็ดูนี่นี่ นุ่มๆอ่ะค่ะ ได้ละ เสร็จไปหนึ่ง อันที่สองก็จะเป็นนี่เลย ยาแต้ม dark spot เขาบอกว่ามันดีว่าเราก็จะลอง ทุกเดือน วันนี้วันที่สิบสี่นะจ๊ะเดือน July อ่ะแต้มไป นี่แต้มตรงที่มัน dark dark นี่แหละ ตรงที่มันนั่นได้เยอะนี่แหละ ที่แต้มไปเลย มันก็เต็มหน้าของพี่นี่แหละ ไม่มีตรงไหนที่มันไม่ ไม่มีหรอก ทุกคนดูนะคะ ไม่รู้มันจะใช้ได้กี่วันนะไอเนี่ยไอขวดเล็กๆเนี่ย <laughs> เพราะว่าเราเป็นเยอะใช่ไหมว่าแต้มมันเยอะ แต่มันก็ดีหน่อยไม่ค่อยแพง ลองดู เราจะเป็นหนูทดลองให้นะจ๊ะทุกคน ถ้ามันดีจริง เราก็จะมาบอกต่อกัน อืม อ่ะ ทาไป ได้ละ เสร็จแล้วนะคะอันนี้เสร็จแล้วอันที่สอง ต่อไปก็จะทา วิตามินซี ทั้งกินทั้งทาพี่กุ้ง อืมนี่วิตามินซี อืม โอ้เปิดออกไหลเลยเลย โอ้ตายโอ้ตายเปิดออกไหลเลย ตาย อุ้ยอุ้ย ตายปิดทั้งนั้นรีบปิด เพราะว่าเปิดออกแล้วไหลออกมาเลยเอาทำไมเป็นแบบนี้คะ อืมอ่ะทาวิตามินซี ของยี่ห้อเดียวกันนั่นแหละ Eucerin อืม กลิ่นหอมหอม กลิ่นหอมเหมือนขนมขนมไงไม่รู้ โอ้ยน่ากินนะเนี่ย โอ้ยหอมมาก สุดยอดหอมอย่างมาก <laughs> อ่าได้ละทีนี้เราก็จะมาทา night cream ตัวนี้เป็น อันนี้เป็น day cream นะคะเอาไว้ทาพรุ่งนี้ เนี่ย night cream นะคะ นี่ ใส่นี้ไปเลย กด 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 ออกมาสิลูก อืม ไม่รู้เขาใช้เยอะขนาดไหน ใช้ไปเลย ไม่ได้กลัวมันหมด กลัวแต่มันไม่หาย <laughs> ไม่ได้กลัวมันหมดค่ะ ชอบใช้เยอะๆ อืม กลัวแต่มันไม่ดีขึ้น อ่า นี่เลย เสร็จแล้ว อืม อันนี้ทางคืนเสร็จแล้วนะคะ นี่จ้ะ อันนี้คือทากลางคืน ก่อนนอนนะคะ นี่ ค่ะ เสร็จแล้ว อืม เสร็จแล้วพี่กุ้งก็จะเอาเซรั่ม ทำจากมาริฮอน่าเอามาทาคอที่มันเหลืออยู่ เพราะเราไม่ได้ใช้แล้ว เราจะใช้ครีมตัวนี้ <laughs> ทาไปแค่นี้ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวคลิปทากลางวันแล้วค่อยมาดูอีกทีว่าทาตัวไหนบ้างนะคะ มาดูกัน ตอนนี้หน้าก็ ทาได้ทาเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาอัปเดตกันอีกหนึ่งเดือน เพราะครีมชุดนี้เราจะใช้สามเดือน ถ้าถึงมันหมดก่อน พี่กุ้งก็จะซื้อใหม่แล้วมาใช้ให้มันถึงสามเดือน แล้วเราจะมาดูกันว่าหน้าพี่กุ้งเปลี่ยนแปลงไปไหม เพราะทุกคนจะได้รู้ว่าครีมตัวนี้มันดีจริงไหมอย่างที่เขาเคลม แต่ขอบอกทุกคนว่า ถ้าจะใช้ครีมตัวใหม่ ทุกครั้งที่เราจะใช้ครีมตัวใหม่ ให้เราหยุดใช้ครีมตัวเก่าไปเลย เพราะว่า เราจะไม่เห็นผลและเราจะไม่รู้ว่าครีมตัวเก่าหรือตัวใหม่ที่เราใช้ที่มันเห็นผลอยู่ ทุกครั้งที่พี่กุ้งใช้ พี่กุ้งจะหยุดครีมตัวเก่าไปเลยที่ใช้อยู่ถึงจะแพงขนาดไหน ก็หยุดไปเลย แล้วเราก็มาใช้ครีมตัวใหม่ พี่กุ้งถึงได้รู้ว่าครีมตัวไหนดีที่มันไม่ดี ที่มันทำให้หน้าเราสดชื่นขึ้นหรือ ทำให้ฝ้าเราจางลง นั่นคือพี่กุ้งทำทุกครั้ง ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปต่อไปว่าทาตอนกลางวันมีอะไรมั่ง ค่ะ ค่อยมาเจอกันอีกทีนะคะ